สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ สะระแหน่ สรรพคุณดีนะเนี่ย เขาแบบเป็นพวกตำรายาไทย ขับเหงื่อแก้หืดแก้ปวดท้องขับลมในกระเพาะลำไส้แก้จุกเสียดแน่นเฟ้อ แก้อาการเกร็งของกระเพาะอาหารและลำไส้ เห็นปะ สรรพคุณดี แก้ปวดบวมผื่นคันฆ่าเชื้อโรค ทั้งต้นและใบขยี้ทาขมับแก้ปวดศีรษะได้ด้วย สุดยอดไหม เพราะฉะนั้นหามาปลูกกันนะจ๊ะอันนี้เพาะจากเมล็ดนะ แล้ว ตายไปหลายต้นนะเพาะจากเมล็ด อันนี้ พอได้เขามาเราก็จัดการขยายเขาเห็นไหม ขยายง่ายมากเลยเนี่ย เด็ดแบบนี้นะ เห็นข้อไหม กดข้อให้จมดิน นี่กดข้อให้จมดินแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะได้สะระแหน่อีกหนึ่งต้น รากเขาจะงอกตามข้อ อันนี้เราจะเก็บไปกิน เห็นไหม อันนี้พอเก็บแบบนี้เสร็จแล้วก็ต้องมา ถ่ายเป็นคลิปสั้นช็อตวิดีโอด้วย นะจ๊ะ ถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างในสวนของเรา ถ่ายถ่ายถ่ายเก็บไว้ ถ่ายลงบันทึก ว่าในสวนเรามีอะไรบ้างพอแก่ตัวไปแล้วมันจะได้จำได้ นี่นะ ทำตอนเย็นเด้ออย่าทำตอนเช้าถ้าทำตอนเช้าจะต้องเอาเข้าร่มนะ กด ให้เขาจม เดี๋ยวเราก็จะได้ต้นสะระแหน่อีก หลายคนบอกปลูกยากมันก็ปลูกถ้าเจอเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์แข็งแรงก็โอเคไง แต่หลายคนไปเจอเมล็ดพันธุ์ที่มันของเรานี่ โรยไปตั้งเยอะตั้งแยะ งอกมาไม่กี่ต้น อันนี้หอมแบ่ง หอมแบ่ง ที่ซื้อจากตลาดมาดูต้นมันเล็กๆ ขอเอามาปลูก หม่องนี้แหละ ปลูกได้ต้องขยายเป็นขยายไปเรื่อยๆ เดี๋ยวหลบก่อน เดี๋ยวจะต้องเอาอะไรมาครอบเพราะเราทำตอนเช้าไง เนี่ย ตัดใต้คอนะ เนี่ยอย่างเงี้ย ตัดใต้ แล้วก็กดให้จมดินนะเอาข้อให้จม เอานิ้ว แย่ไปก่อน นี่เดี๋ยว รากเขาจะงอกตามข้อ ตะมุตะมิถอนออกไปปลูกที่อื่นดีกว่านะ โอ้ย หัวแข็งแรงดีเนี่ยแต่ต้นเขาดูเล็กๆไงไม่รู้หรือต้องแยก อันนี้เป็นหอมแบ่งที่ซื้อจากตลาดมาแล้วมาจิ้ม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  เดี๋ยวเอาจิ้มหมองนี้ก่อนนะ จิ้มไปก่อน จิ้มไปก่อน เดี๋ยวจะขยายสะระแหน่ก่อน ใช้พวกปุ๋ยน้ำหมักก็ได้ หรือจะใช้พวก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้ไก่ แล้วแต่ ส่วนมากเราบ้านเราก็จะมี น้ำหมักเศษอาหารนี่แหละ นางเอก น้ำหมักเศษอาหาร เขาไล่แมลงได้ด้วย นี่นะ ขยายไปแบบนี้ เวลาเขายืดเขายาวมา ให้ขยายไปเรื่อยๆ เขาจะได้แตกออกมาเยอะๆ จิ้มอีก นี่ รดน้ำ จริงๆรดแค่ช่วงเช้าก็ได้ละ อย่าชื้นอย่าแฉะ นี่อะไร เอาอะไรมาลงวะเนี่ย น่าจะเป็นมะระนะ เอามะระมาลงไว้แล้วนี่ รู้สึกมะระขี้นกอะ ไปเก็บมาแล้วมา จุ่มๆเอาไว้ ไม่ต้องทำหรอก ขี้นก นกเอามาปลูกให้ ไปละเด้อ หนึ่งสมองสองมือทำ มุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ท่องไว้นะจ๊ะ ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยเด้อ แค่นี้นะ